คุณกำลังฟัง Health Alert Podcast Podcast ที่แจ้งเตือนทุกเรื่องสุขภาพ สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส กลุ่มคนตัวดีผลิตรายการ
สวัสดีครับคุณกำลังฟัง Health Alert Podcast กับผมธีรยุทธเพชรกุลปัจจุบันมียาสูบชนิดใหม่ที่กำลังเป็นที่นิยมนั่นคือบุหรี่ไฟฟ้าโดยเชื่อกันว่าบุหรี่ไฟฟ้าที่มีกลิ่นหอมนี้มีอันตรายน้อยกว่าบุหรี่แบบมวนแต่ความจริงแล้วกลิ่นหอมๆของบุหรี่ไฟฟ้ามีอันตรายมากน้อยแค่ไหนต่างจากบุหรี่มวนหรือไม่วันนี้เราจะได้คุยกันกับรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงเริงฤดีประธานวณิชจากภาควิชาเวชศาสตร์ชุมชนคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลจะได้มาบอกข้อเท็จจริงเรื่องนี้กันครับ
Health Alert Podcast
สวัสดีครับอาจารย์หมอครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาคุยกันนะครับเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าวายร้ายภายใต้กลิ่นหอมนะครับแน่นอนว่าพูดถึงเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยหลายคนจะนึกถึงเรื่องของกลิ่นหอมๆนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้จะได้คุยกันกับอาจารย์หมอนี่แหละครับว่าไอ้กลิ่นหอมๆนี่มันมีพิษมีภัยอะไรยังไงบ้างแต่ว่าก่อนอื่นเลยอาจารย์หมอครับมีข้อมูลไหมครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ยคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้านี่เป็นคนกลุ่มไหนยังไงกันบ้างอะครับ
ค่ะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กและวัยรุ่นนะคะ คือจากข้อมูลทั่วโลกเนี่ย เทรนด์มันค่อนข้างที่จะตรงกัน ก็คือผู้ใหญ่เนี่ยสูบค่อนข้างน้อย แต่ว่าพีคเนี่ยจะไปอยู่ช่วงเด็กนักเรียนนะคะ แล้วก็ช่วงเด็กมหาวิทยาลัย แต่ว่าที่น่าเป็นห่วงก็คืออายุน้อยลงเรื่อยๆนะคะ ก็คืออย่างเมื่อก่อนเนี่ยค่าเฉลี่ยของคนที่อายุที่เริ่มสูบบุหรี่มวนเนี่ยของประเทศไทยนะคะ ที่เก็บมาเป็น10 ปีเลยสถิติเนี่ยก็พบว่าคนที่เริ่มสูบบุหรี่มวนเนี่ยอายุเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 18 ปี แล้วก็คือไม่ถึง 5% เนาะคนที่เริ่มสูบบุหรี่มวนเนี่ยที่จะเริ่มตั้งแต่อยู่ประถมอ่ะก็คืออายุต่ำกว่า 12 แต่ว่าปรากฏว่าปัจจุบันเนี่ยบุหรี่ไฟฟ้ามันระบาดลงไปถึงโรงเรียนประถม อย่างอาจารย์เนี่ยนักศึกษาแพทย์เนี่ยไปลงเก็บข้อมูลที่โรงเรียนประถมเนี่ยอย่างมีโรงเรียนหนึ่งในภาคกลางเนี่ยปรากฏว่าเขาไปเก็บข้อมูลป.4 ถึงป.6 ป.4
ครับ
ถึงป.6 เคยสูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้วถึง 43%
เกือบครึ่ง
เด็กประถมแล้ว ผู้หญิงอ่ะสูบเยอะกว่าผู้ชายด้วย 55%
เด็กประถมเนี่ยแหละครับอาจารย์หมอ
ป .4 ถึงป.6 ที่เคยลองสูบบุหรี่ไฟฟ้าแล้ว ซึ่งมันเป็นตัวเลขที่น่าเป็นห่วงนะคะ หรืออีกโรงเรียนหนึ่งที่ภาคเหนือเนี่ย ซึ่งเป็นโรงเรียนแถบชายแดนเลย แล้วก็ไม่คิดว่าเด็กจะเข้าถึงบุหรี่ไฟฟ้าได้แล้วหรืออะไรแล้วก็กลายเป็นว่าโรงเรียนนั้นเนี่ยป.4 ถึงป.6 ก็เคยสูบบุหรี่รวมถึงบุหรี่ไฟฟ้าแล้วถึงเกือบ 30%
ทำไมเป็นแบบนั้นนะครับอาจารย์หมอมันน่ารักมันน่าดึงดูดหรือว่ากลิ่นมันหอมหรือมันยังไงอะครับอาจารย์หมอ
นะคะ มัน กลิ่นหอมก็เป็นส่วนหนึ่งที่เมื่อกี้คุณบอลเกริ่นมาตอนแรกเนาะว่าเฮ้ยกลิ่นมันมีตอนนี้มันมีเกือบ 20,000 กลิ่นแล้วนะคะ
โอ้โห ครับ
คือเมื่อสัก 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยองค์การอนามัยโลกรายงานในรายงานประจำปีของเขาอะว่าที่เขาไปเก็บข้อมูลเนี่ยมันมีประมาณ 16,000 กลิ่น แต่ว่าระยะเวลาผ่านไปเนี่ยเอาแค่ประเทศไทยก็มีกลิ่นที่เราก็ไม่คิดว่าเขาจะทำได้ทุกรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มต่างๆทุกยี่ห้อเลยที่เรารู้จักเนี่ยมีหมดเลยนะคะ กลิ่นขนมกลิ่นผลไม้ อาหารไทยอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมันหลากหลายมากจนเราก็ตกใจนะคะ
ครับ
ทีเนี้ยเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าธุรกิจเนี่ยก็ไปโปรโมทว่าไอ้กลิ่นพวกเนี้ยมันเป็นกลิ่นที่ใช้ทำอาหารอยู่แล้วมันเป็นกลิ่นรสชาติที่ใช้ทำอาหารอยู่แล้วมันก็ปลอดภัยอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยเป็นความเข้าใจที่ผิดนะคะเพราะว่าไอ้กลิ่นรสชาติที่ใช้ผสมในอาหารสำหรับรับประทานเนี่ยมันก็คือได้รับการรับรองหรือยอมรับว่าปลอดภัยเฉพาะการรับประทานเท่านั้น
ครับ
แต่เมื่อถ้าเกิดคุณเอามาใช้ในช่องทางอื่นก็คือสูดดมเข้าไปเนี่ยอันนี้ไม่มีใครยอมรับว่าปลอดภัยนะคะอันนี้อาจจะต้องทำความเข้าใจกับคนทั่วๆไปว่าอันนี้มันไม่ได้ปลอดภัยนะนะคะ
อืม ครับและนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับอาจารย์หมอที่มันแตกต่างกันระหว่างบุหรี่มวนกับบุหรี่ไฟฟ้าคือบุหรี่มวนเนี่ยโอ้โหเหม็นแน่นอนอยู่ไกลๆยังเหม็นแต่บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยก็คือนี่แหละความหอมกลิ่นหอมแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเหตุผลอะไรที่เขาถึงต้องทำแบบว่าให้มันมีกลิ่นหอมๆครับอาจารย์หมอเขาอยากจะขายได้ใช่ไหมอาจารย์หมอหรือยังไงแบบนี้ครับ
ใช่ เหม็นอืม ใช่ อืม อันนี้ใช่เลยค่ะก็คือต้องการที่จะดึงดูดคนให้มาสนใจแล้วก็มาทดลองทีนี้มันกลายเป็นว่าพอเข้ามาทดลองแล้วเนี่ยมันก็เกิดการเสพติดเพราะว่าไอในกลิ่นที่หอมเนี่ยมันเหมือนเขาสร้างมายาคติให้คนใช้เนี่ยรู้สึกว่ามันหอมนะมันไม่อันตรายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แต่จริงๆแล้วพอลองสูบเนี่ยก็เกิดการเสพติดเพราะว่าในไอตัวความหอมของมันเนี่ยมันแฝงไปด้วยสารเสพติดที่เรียกว่าสารนิโคตินพอเสพติดแล้วก็อยากจะลองอยากจะสูบอีกนะคะอย่างเราการคุยกับเด็กประถมเนี่ยถามว่าทำไมถึงหยุดสูบไม่ได้หรือเลิกสูบไม่ได้อย่างมีหลายคนก็บอกว่าคือถ้าไม่ได้สูบแล้วจะมีอาการหงุดหงิดคือแสดงว่าเขาแบบได้รับการเสพติดจากไอตัวสารเสพติดนิโคตินตัวนี้แล้ว
คือจริงๆแล้วเนี่ยบอลกำลังคิดแบบนี้ไม่แน่ใจว่าถูกหรือเปล่านะครับอาจารย์หมอก็คือว่ากลิ่นเนี่ยจริงๆมันก็คือเหมือนกับเราแต่งกลิ่นหากลิ่นให้มันหอมๆกลิ่นเนี่ยไอ้เรื่องของกลิ่นอาจจะไม่ได้มีอันตรายอะไรแต่ว่าไอ้สิ่งที่มันอันตรายมันก็คืออยู่ในไอ้สิ่งที่มันอยู่ในบุหรี่ไฟฟ้านั่นแหละครับมันคืออันตรายที่มันซ่อนอยู่แบบนั้นนะครับอาจารย์หมอ
ก็คือทั้งตัวกลิ่นบางกลิ่นก็อันตรายต่อสุขภาพเหมือนกัน
ยังไงอะครับอาจารย์หมอมันทำมาจากอะไรยังไง
นะคะ ใช่ คือบางกลิ่นบางรสชาติเนี่ยที่เขาเอาไปศึกษาเนาะคือมันมีอย่างอาจจะเป็นเรื่องเล่าเนาะก็คือมี professor คนหนึ่งที่อยู่ที่อเมริกาเนี่ยค่ะเขาก็ศึกษาจริงจังเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยแล้วเขาเป็น
ครับ
professor ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องของพิษวิทยานะคะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยเขาก็เหมือนมีลูกที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยแหละแล้วก็ปรากฏว่าลูกๆเขาเนี่ยก็บอกว่าเพื่อนวัยรุ่นเนี่ยก็คือมัธยมเนี่ยเขาก็แบบลองสูบบุหรี่ไฟฟ้าอะไรต่างๆเนี่ยคือเขาก็เลยพยายามจะหาทำวิธีที่จะให้วัยรุ่นเนี่ยหรือลูกๆเขาเนี่ยรู้ว่าไอ้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันอันตรายนะเขาก็เลยเอาน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
ซึ่งเป็นรสชาติต่างๆโดยเฉพาะรสที่มีส่วนผสมของ cinnamon เนี่ยเขาก็เลยเทเอาไอ้พวกไอ้น้ำยาเนี่ยเทใส่ไอ้ตัวภาชนะที่อยู่ในห้องทดลองอ่ะปรากฏว่าทิ้งไว้ผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยตัวถาดที่ใส่น้ำยาเนี่ยมันถูกกัดกร่อน
โอ้
จากตัวน้ำยาของไอตัวบุหรี่ไฟฟ้าโดยเฉพาะรสชาติที่เป็นรสของ cinnamon เนี่ยค่ะดังนั้นเนี่ยก็คือต้องบอกว่าส่วนผสมที่ทำให้เกิดกลิ่นต่างๆเนี่ยมันไม่ได้ปลอดภัยไปซะทุกกลิ่นบางกลิ่นเนี่ยมันก็ มันเกิดปฏิกิริยาเมื่อถูกความร้อนต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้เกิดเป็นสารที่มีอันตรายต่อสุขภาพทีนี้นอกจากตัวกลิ่นแล้วเนี่ยมันยังมีสารเคมีซึ่งเขาต้องเอามาผสมในตัวน้ำยาของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนิโคตินอันนี้พูดไปแล้วก็คือเป็นสารเสพติดแต่ว่านอกเหนือจากนั้นเนี่ยมันก็ยังมีสารอันตรายอื่นเช่นสารก่อมะเร็งซึ่งมีหลายตัวเลยที่อยู่ในบุหรี่ไฟฟ้านะคะ
ครับ ครับ
หรือสารอินทรีย์ระเหยง่ายต่างๆซึ่งมีอยู่ในบุหรี่ไฟฟ้าหรือแม้แต่ตะกั่ว นิกเกิลอะไรเงี้ยยาฆ่าแมลงเนี่ยส่วนผสมที่เป็นส่วนผสมของยาฆ่าแมลงหรือฟอร์มาลีนที่เขาไว้ใช้ดองศพเนี่ยมันก็มีการพบว่ามันอยู่ในน้ำยาของบุหรี่ไฟฟ้าด้วยหรือแคดเมียม
ครับ
ในน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าก็พบสารพวกนี้เหมือนกัน
อือฮึ
นะคะดังนั้นเนี่ยมันมีสารอันตรายที่อยู่ในน้ำยาเนี้ยแต่ว่าเราไม่รู้เราก็คิดว่ามันหอมใช่ไหมมันก็น่าจะไม่อันตรายแต่จริงๆมันมีสารที่เป็นอันตรายเหล่านี้อยู่หรือแม้แต่ตอนนี้เรากังวลเรื่องฝุ่นพิษใช่ไหมคะ
ครับ
PM 2.5 อะไรต่างๆเนี่ยที่มีข่าวว่าในอย่างในเชียงใหม่เนี่ยก็มีอย่างอาจารย์ที่เชียงใหม่ก็เสียชีวิตไปหลายคนละเนื่องจากได้รับ PM 2.5 อะไรต่างๆเหล่านี้แต่ปรากฏว่าเขาเอาตัวบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยไปทดสอบเรื่องของPM 2.5 เนี่ย
ครับ
ก็พบว่าตัวบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันผลิต PM 2.5 เนี่ยได้สูงมากก็คือควันที่มันเกิดจากการสูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยค่ะสูงเทียบเท่ากับบุหรี่ธรรมดาเลยแล้วก็สูงถึง 45 เท่าของค่ามาตรฐานที่องค์การอนามัยโลกกำหนดดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคำถามต่อมาว่าอ้าวคนสูบก็ได้รับอันตรายอยู่แล้วเนาะเพราะว่าสารพิษต่างๆที่อยู่ในนั้นน่ะนะคะรวมถึงควันที่มันปล่อยออกมาก็มีส่วนผสมของฝุ่นจิ๋วอ่ะ
ครับ
PM 2.5 หรือ PM 1 ซึ่งมันก็สามารถที่จะเข้าสู่ปอดได้ลึกมากๆแล้วก็เป็นอันตรายกับปอดรวมถึงอวัยวะอื่นๆในร่างกายเราด้วยนะคะ
ครับ
คนรอบข้างแม้แต่จะไม่ได้สูบเองอันนี้ก็ได้รับอันตรายจากควันมือสองของบุหรี่ไฟฟ้าเหมือนกันเมื่อเช่นเขามีการศึกษาเนี่ยเขาพบว่าคนที่ไม่ได้สูบบุหรี่ไฟฟ้าแต่ว่าอยู่ใกล้ชิดกับคนสูบเนี่ยเสี่ยงที่จะเป็นโรคหลอดลมอักเสบเนี่ยถึง 2-3 เท่านะคะ รวมถึงเนี่ยอย่างเช่นเขามีการไปตรวจปริมาณนิโคตินเนี่ยที่ตกค้างอยู่ในปัสสาวะของคนที่ไม่ได้สูบบุหรี่ไฟฟ้าแต่ว่าไปอยู่ในห้องเดียวกับคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าก็พบว่าคนที่ไม่ได้สูบเนี่ยถ้าไปอยู่ใกล้ชิดกับคนที่สูบเนี่ยพอตรวจปัสสาวะก็เจอสารนิโคตินเหมือนกันก็แสดงว่าอันที่หอมอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นมายาคติที่มันทำอันตรายต่อสุขภาพของทั้งคนที่สูบเองและ
ครับ
คนรอบข้างที่ไม่ได้สูบด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นควันบุหรี่เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นมือสองมือสามเนี่ยเหมือนกับบุหรี่มวนเลยบุหรี่มวนมียังไงบุหรี่ไฟฟ้าก็มีโทษมีพิษมาเป็นควันบุหรี่มือสองมือสามเช่นเดียวกันนะครับอาจารย์หมอ
ใช่ อย่างที่เรื่องมือสามก็เหมือนกัน ก็คือมีคุณหมอเด็กเนี่ยเขาเอามาเผยแพร่เนาะว่าแบบก็พบว่าเด็กเนี่ยเป็นโรคหอบหืดกำเริบ โดยที่ก็หาสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรอะไรเงี้ย มันก็เลยสุดท้ายก็คือไปพบว่าเด็กเนี่ยนั่งรถไปโรงเรียนอะไรต่างๆเนี่ย โดยรถคันที่เด็กมาใช้อยู่ช่วงหนึ่งที่เป็นหอบหืดกำเริบเนี่ย
ครับ
ปรากฏว่ารถคันนั้นเนี่ยเจ้าของที่ขับเป็นประจำเนี่ยเขาสูบบุหรี่ไฟฟ้า แต่คือตอนที่เด็กนั่งเขาอาจจะไม่ได้สูบแล้วนะคะ แต่ว่า พิษของมันต่างๆที่ตกค้างอยู่ในตามเบาะรถตามตัวรถอะไรต่างๆที่อยู่ภายในรถเนี่ยก็ทำให้เด็กได้รับแล้วก็ไปกระตุ้นให้เกิดอาการหอบหืดกำเริบได้เหมือนกันนะคะ
ครับสุดท้ายให้อาจารย์หมอฝากหน่อยครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนอาจจะยังมีความเข้าใจผิดๆอยู่นะครับอย่างที่บอกไปว่าคนที่สูบบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยหลายคนก็สูบเพราะว่าโอเคกลิ่นมันหอมนะมันไม่เหม็นเหมือนบุหรี่มวนทีนี้เนี่ยมันไม่แค่นั้นคนอยู่ใกล้หลายๆคนถ้าเป็นบุหรี่มวนเนี่ยโอ้โหเดินหนีไกลเลยนะครับอาจารย์หมอแต่ถ้าเป็นบุหรี่ไฟฟ้านี่หลายคนไม่เดินหนีเพราะรู้สึกว่ามันก็หอมดีมันก็โอเคมันไม่ได้รู้สึกเหม็นอะไรแบบนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนอาจจะยังมีความเข้าใจผิดตรงนี้อยู่ให้อาจารย์หมอฝากปิดท้ายหน่อยครับ
อืม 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 ค่ะก็จะฝากไว้นะคะว่าคือตัวบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยที่ได้รับกลิ่นหอมๆต่างๆเนี่ยอันนี้มันเป็นแค่มายาคติที่ทำให้เราคิดไปเองว่ามันไม่อันตรายแต่จริงๆแล้วเนี่ยภายใต้ความหอมอันนี้เหล่านี้แหละค่ะมันจะมีสารที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเราค่อนข้างเยอะเลยนะคะดังนั้นเนี่ยหนึ่งก็คือไม่ควรสูบเนาะไม่ควรริเริ่มหรือไปลองสูบนะคะหรือคนที่ใช้อยู่แล้วแล้วยังเลิกไม่ได้เนี่ยถ้าสูบก็ควรที่จะไปอยู่ในที่ที่ตัวเองได้รับผลอยู่คนเดียวอะนะไม่เผื่อแผ่มาทำอันตรายให้กับคนอื่นนะคะ
ครับ ครับส่วนคนรอบข้าง
หลีกเลี่ยงเลยค่ะนะคะว่าไอ้ความหอมเนี่ยมันอันตรายกับสุขภาพเราด้วย
หลีกเลี่ยงแบบเหมือนบุหรี่มวนยังไงบุหรี่ไฟฟ้าก็เช่นเดียวกันเลย
ใช่เลยค่ะคือจริงๆเขามีการศึกษาเนาะว่าเฮ้ยต้องห่างไกลจากไอ้คนที่สูบบุหรี่เนี่ยเท่าไหร่ถึงจะอาจจะเรียกว่าปลอดภัยระดับหนึ่งเนาะคือประมาณ10เมตรนะคะ
ครับผมเอาล่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์หมอมากๆครับที่มาให้ความรู้กันนะครับเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าแน่นอนครับว่ากลิ่นหอมๆไม่ได้ดีกับสุขภาพต่อตัวคนที่สูบและคนรอบข้างเหมือนกับบุหรี่มวนยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับผมวันนี้ขอบคุณอาจารย์หมอมากๆครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Health Alert Podcast